คราวนี้เราลองมาศึกษากันว่าอะไรคือเหตุปัจจัยของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนกันดูบ้าง ปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบดังต่อไปนี้ครับ 1. สภาพของคนขับ จากข้อมูลสถิติพบว่ากว่า 80% ของอุบัติเหตุมาจากผู้ขับขี่นั่นเอง ร่างกายของผู้ขับขี่ที่ดีควรมีสุขภาพแข็งแรง มีสายตาดี มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน และมีสภาพจิตใจที่แจ่มใสเป็นปกติ นอกจากนี้ร่างกายควรมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อให้มีความพร้อมในการขับขี่ แม้แต่ร่างกายที่ดีก็ยังต้องมีโอกาสได้หยุดพักผ่อนบ้าง ไม่ใช่หักโหมจนเกินกำลัง อย่างเช่นไม่ควรขับรถติดต่อกันเต็มที่เกิน 4 ชั่วโมง เพราะร่างกายจะเมื่อยล้าเกินไป และที่สำคัญผู้ขับขี่ทุกคนไม่ควรดื่มสุรา เสพยาเสพติด หรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท รวมทั้งยาบางประเภทที่มีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการง่วงอ่อนเพลีย โดยเฉพาะยาบ้าถือเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับผู้ขับขี่ มีโทษทางกฎหมายทั้งจำทั้งปรับเมื่อฝ่าฝืน สุรายาเสพติดเหล่านี้ทำให้ผู้ขับขี่ขาดสติ ขาดความยั้งคิด ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะการดื่มสุราที่ทางราชการต้องมีโครงการรณรงค์เมาไม่ขับขึ้นทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้ ขณะเดียวกันผู้ขับขี่ที่ดียังต้องเป็นผู้ที่รู้ถึงกฎระเบียบของกฎหมายจราจรและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ตลอดจนเข้าใจในเครื่องหมายหรือป้ายจราจรต่างๆอย่างดีพอ นอกจากนี้ จิตใจและอารมณ์ของผู้ขับขี่ก็ต้องรู้จักควบคุมให้ดี มีน้ำใจรู้จักให้อภัยไม่ใจร้อนเกินไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ควรสร้างให้เกิดขึ้นเป็นจิตสำนึกความปลอดภัยที่ติดตัวเราไปตลอดจะช่วยลดอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอน ปัจจัยอันดับที่ 2 คือสภาพรถยนต์ อุบัติเหตุบางส่วนอาจเกิดจากสภาพของรถเอง สภาพไม่มั่นคงแข็งแรง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ก่อนการขับขี่ผู้ขับจะต้องมีความรู้ในพาหนะของตนอย่างดีพอ รู้ถึงสมรรถนะ อุปกรณ์เครื่องมือ ตลอดจนจุดเด่นต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมบังคับรถ มีการตรวจสอบสภาพ และดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ เครื่องดี เบรกดี ยางดี เพื่อความพร้อมในการใช้งาน กระจกหน้าไม่ควรมีสิ่งใดบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ ทำให้มองทางได้ลำบาก ในกรณีที่มีการบรรทุกสิ่งของก็ควรอยู่ในพิกัดตามกฎหมาย ไม่ควรให้มากเกินไป นอกจากนั้นผู้ขับขี่ควรรู้ถึงจุดบอดของรถ ซึ่งทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆ จุดบอดของรถก็คือจุดที่คนขับรถยนต์มักจะมองไม่เห็นเมื่อมีบางสิ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งดังกล่าว พิสูจน์ได้โดยการให้คนเดินจากด้านหลังรถมาด้านหน้า เมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะมองไม่เห็น นั่นคือจุดบอดของรถนั่นเอง จุดบอดดังกล่าวนี้สำคัญ คนขับทุกคนจึงต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะเมื่อเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลน อันดับต่อไปคือสภาพถนน เป็นปัจจัยที่ 3 ที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพราะถนนที่ชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือทางลูกรัง หากคนขับไม่รู้ไม่คุ้นเคย ย่อมบังคับรถได้ยาก โดยเฉพาะทางโค้งทางอันตราย จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เพื่อความไม่ประมาทก่อนการเดินทาง จึงควรมีการวางแผนการใช้เส้นทางที่ดี มีการศึกษาเส้นทางให้พร้อม หรือหลีกเลี่ยงทางที่อันตราย ทำได้จะเป็นการลดสาเหตุจากสภาพถนนได้มากทีเดียวครับ ปัจจัยอันดับสุดท้ายคือสภาพของสิ่งแวดล้อมต่างๆ โดยเฉพาะฝน ในเมืองไทยมีอุบัติเหตุทางถนนอยู่เสมอๆด้วยสาเหตุดังกล่าวนี้ เพราะฝนจะทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นได้ไม่ดี และยังทำให้ถนนลื่น บังคับรถได้ยาก เมื่อเจอฝนจึงควรลดความเร็ว ขับให้ช้าลง นอกจากนี้สภาพแวดล้อมยังครอบคลุมทั้งพายุ หมอก ควันต่างๆ รวมทั้งแสงสว่างโดยเฉพาะการขับขี่ในยามพลบค่ำที่มักจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจน ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้น ครับและทั้งหมดคือคนรถถนนและฝน หรือสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของการเกิดอุบัติเหตุที่ทุกคนควรรู้และใส่ใจไว้ให้ดีครับ